นี่เด้อ โอ้รดน้ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ต้องรดค่ำๆรดกลางวันไม่ได้ เดี๋ยวต้นไม้เหมือนเอาน้ำมาลวกเขา ต้องรดตอนอากาศเย็นๆนี้ ชุ่มฉ่ำเดี๋ยวเอาอีก3คุประมาณ3คุ ตัวนี้ด้วยอะโวคาโดด้วย อีก3คุ เด้อ อีก3คุ ได้มา1คุก็เป็น6คุโอเค มันห้องคุในอีสาน มันไม่ใช่ห้องถัง ห้องคุน้ำ ตักน้ำกี่คุนะ3คุนะ3คุก็คือ6 3เที่ยว เท่ากับ6คุ นะตั้งไว้นี่ โอเค อ้าว โอ้น้ำแห้งขอด หน้าหนาวเอ้ย หน้าร้อนก็อย่างเงี้ย ไม่งั้นจะไม่สมกับหน้าร้อน ถ้าหน้าร้อนแล้วมีน้ำนี่ไม่ถูก หน้าร้อนต้องไม่มีน้ำ <laughs> ถูกต้องแล้ว หน้าร้อนต้องไม่มีน้ำ ถูกต้องแล้ว ถ้าหน้าร้อนมีน้ำ <laughs> มันผิดปกติแล้ว หมุนวาระแล้วล่ะ หมดวาระก็ไปไผไปมัน น่าจะมาอยู่เนี้ยอย่างมันว่า หมดหน้าที่แล้วมันว่า หายไปทำอย่างแหมมันว่า <laughs> คิงเก่งคิงทำไปหาบัดตามแล้วนะ หมดวาระข้าแล้วมันว่า ข้ามันมีอำนาจอนุมัติอย่างแล้วมันว่า ฮะแม่นนะ ไม่ใช่หน้าที่อย่าไปทำ ไป2คุ ว้ายไป แล้วเด้อ อีก2คุ2คุอ๋ออีก3คู่ก็คือ6คุ เผื่อฝนไม่ตก ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงเด้อ เสียงโกกีลาร้อง แว่วแว่วช่วง เวลาพบค่ำ พบค่ำยาม ยังไม่มีการ แค่พบค่ำอยู่ แค่มืดค่ำดำปืนอยู่ ยังไม่ถึงกับมืดสนิท เนี่ยทำเงี้ย มันชุ่มฉ่ำดิ มันไม่ร้อน ต้นไม้ก็ ไม่ร้อน เห็นไหม โอ้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ โอเค ต้นมะกรูด โอเค เดี๋ยวมาลดต้น อะโวคาโด มันแตกยอดมา เห็นไหมครับ แตกยอดออกมา โอ้ฝนซัดลงมาหน่อยเด้อฝนเลย เจ้าร้อนแล้วเจ้าก็ตกมาทดแทน ให้สมดุลกับสมกับที่เจ้าร้อนทั้งวัน โอ้วันนี้ วัดประหลอดนี่แตกเลยนะ เพิ่นว่าจะร้อนที่สุดคือวันที่ 27-28 เมษายนนี่นะ เป็นเทศกาลร้อนระอุนะ เพราะว่าเส้น ศูนย์สูตร จะตรง แกนแนวแกนโลกนะ แล้วเจ้าจะร้อนตับแตก <laughs> ฮะไม่ใช่ร้อนธรรมดานะร้อนตับแตกเลยนะ ใครตับบางนี่ไม่ได้นะ ตับต้องแข็งแรงนะ โอเค ตักจมๆที่ตักไม่ได้ที่ดี ก็เลยไม่เต็มที่ ขอ เนียนๆดีๆสักป๋องเถอะ นี่ โอเค โอเค เรียบร้อย โอเคละ ขอว่าง ตัดสายก่อนเด้อ เพราะจะได้หิ้วเป็นคู่ โอเคครับ